สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับนอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งเหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆทอธงเป่ากรองครับ ดูครับฝุ่นยางแรงเลยครับ โอ้ อันนี้กี่วันครับเนี่ย สองวันนะครับเนี่ย ดูฝุ่นครับ ฝุ่นเยอะมากเลยครับเนี่ย โอ้ คุยตลุ่มเนาะ ฝุ่นครับ อันนี้แค่สองวันนะครับเนี่ย ฝุ่นยังกับ กำหมอกเลย ทำไมไม่สตาร์ทรถล่ะ ฮะ ไม่ไม่ปัดลม สตาร์ทปั่นไปเออ นี่ก็เป็นปั๊มลมของโทหนึ่งนะครับ ใช้เครื่องอีซิ่งครับ จับจับมือสตาร์ทยังกับขี้เดียดนะครับ เอาแล้วครับ ตื่นสายครับวันนี้ เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนดึกนะ ข้างในรถมันมืดครับ นึกว่าแต่ยังไม่สว่างครับ ดูครับตรอง โอ้ฝุ่นเต็ม มาวันแรกโอ้โหสายดำขาดครับได้สายดำใหม่ ยังไม่ทันใส่ดินเลยครับขาดจอย รองนี้ใช้ไม่ตรงรุ่นนะครับ ใช้อะไรไม่รู้มาพันเอาอีกครับ มันเล็กกว่านะครับ ดูนะครับนี่สองวันนะครับเนี่ย โอ้ แค่สองวันนะครับ เออเป่าให้ด้วยเด้อ เฮ้ยกลองตก ดูมิชลินผมครับ นอนตายตัวหนึ่งครับ ถูกกิ่งไม้ตก เมื่อวานเข้าทางโคตรแคบเลยครับ กระจกเข้าเกือบจะไม่ได้ นี่นะครับ เราทงเป่ากรองเกือบเสร็จแล้วครับ ทงพลมไปพังเหรอ โอ้อันนี้ประชินแล้ววะ สายแล้วนะครับเนี่ย แดดเริ่มแรงแล้ว แต่เพิ่งตื่นแล้ว เพราะอยู่ในรถมันมืดก็เลยนึกว่าแต่มันยังไม่สว่างครับ พอแล้วล่ะ ลมมันน้อย บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ตามไร่ตามนาครับ มีแต่ดงมีแต่ป่าครับตามแถวนี้ โอ้แดดมันย้อนแสงเนี่ย มันเลยมองไม่ค่อยเห็น ป่ายางครับ นอนตรงนี้ครับเมื่อคืน เพราะตรงนี้แหละถึงได้ตื่นสายแดดมันไม่ส่องหน้าครับ โอ้ ถ้าพี่คิงไม่ปลุกก็ไม่ตื่นนะครับเนี่ย ครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ รอติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ